สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Nainai's Recipe นะครับ หรือว่าสูตรอาหารแสนอร่อยจากคุณยายนะครับ เป็นเกมที่เจอมาใน itch.io นะครับเขาพูดถึงเรานะครับที่เป็นคนคนหนึ่งนะครับที่ต้องกักตัวนะครับในช่วงโควิดที่เข้ามา และรู้สึกก็แบบต้องทำอาหารกินเองจากปกติต้องคอยสั่ง Grab สั่งอะไรมาส่ง เอาวะไหนๆก็ต้องทำกินเองก็เลยนึกถึงนะครับสูตรอาหารตอนสมัยที่คุณยายทำให้กินก็เลยกลายเป็นเกมนี้ขึ้นมานะครับเป็นเกมที่มีคอนเซ็ปต์น่าสนใจครับผมเป็นคนที่ไม่เข้าครัว ถ้าจะข้าวทอดให้ไข่ดาวกับไข่เจียวข้าวผัดเคยทำครับไม่กุนเชียงเคยทอดครับไม่ <laughs> ทุกสิ่งที่เคยทำไม่หมดเลยงั้นเมื่อเราทำเองไม่ได้ก็เล่นเกมทำอาหารแล้วกันครับ เกมนี้เหมือนจะเป็นเกมแนวแนวสัญชาติจีนนะครับ ก็จะมีความแบบ relate กับครอบครัวคนจีนหน่อยน่าจะเป็นต้นสักต้นนะครับที่มีซองอ่างเปาอยู่ แชะ สวัสดีปีใหม่นะคุณยาย อ๋อนายนายนะครับ สวัสดีปีใหม่นะหลานเอ้ยนั่นมันอะไรกัน ต้นส้มคาลามอนเดียนไง แล้วทำไมหลานถึงไม่ซื้อส้มมาเฉยๆเราจะซื้อต้นส้มมาปลูกทำไม ก็มันเป็น trick ไงปีใหม่ก็ต้องปลูกอะไรใหม่ๆไง ปลูกส้มมันดีนะ มันเหมือนกับว่าทำให้เราโชคดีโชคลาภอ้าวโอเค อย่างนั้นก็แล้วแต่แล้วกันนะหลาน แต่อย่ากินเยอะแล้วกันท่าทางดูแล้วไม่น่าจะอร่อย หนูลองกินไปแล้วอ่ะ เล่นเอาลิ้นหนูชาเลย อี แสดงว่าเป็นความสัมพันธ์นะครับระหว่างหลานกับคุณยายนะครับที่น่ารักมากเลย โอเค ต้องหาอะไรทำสักหน่อยแล้วแหละ ก็โทรศัพท์เข้าครับอย่าจ๋าว่าแต่หลานทำอะไรเป็นอาหารเที่ยงน่ะ ก็กำลังจะทำเลยค่ะเฮ้ยทำไมหลานไม่กินข้าวให้ตรงเวลาเล่า ก็หนูรู้ค่ะหนูรู้ค่ะพอดีหนูยุ่ง ว่าแต่นี่คุณยายทำยังไงอะคะเกี่ยวกับหมูบดแล้วก็ใส่ถั่วเขียวอะอ๋อ น่าจะถามสูตรกันในไลน์อย่างนี้เลยเหรอครับ ก็แค่เอาไปทอดด้วยกันไง ว่าแต่หูฟังนี่ผมเสียบทำอะไรได้อะ เฮ้ยมีเพลงนี่หว่าเราก็ไม่รู้เล่นเงียบๆตั้งนานวิระบบการใส่เสียงนะครับ เกมนี้น่ารักมากนะ ปกติต้องเข้าไปใน option เปิด music แล้วก็ตั้ง volume ถ้าเกิดอยากฟังเสียงก็เสียบแจ็ค ไม่ฟังก็ถอด เฮ้ย ระบบนี้น่ารักจัง เออ งั้นคุณยายลองบอกได้ไหมอ่ะแบบลึกๆหน่อยอ่ะแค่บอกจับมาทอดกันมันดูหยาบไปนะ โอ้ นี่หลานยายทำอาหารแล้วเนี่ย ยายภูมิใจจังเลยนะ สมัยยายอะนะ ยายต้องทำข้าวกินเองแต่ยาย8 ขวบเลย ว่าแต่นี่หลานนะมีหมูบดกับถั่วเขียวไหม ใช่ค่ะ หนูมีอยู่ในตู้ค่ะ มันก็ดีเยี่ยมเลย ให้หลานนะใส่น้ำมันลงไปทอดหมูนิดหน่อย ใส่ซอสถั่วเหลืองนิดนึง แล้วก็ใส่ถั่วเข้าไป จากนั้นก็ผัดทอดเข้าไปด้วยกันอีกเล็กน้อย จากนั้นก็เติมเกลือไปนิดหน่อย แล้วก็เทใส่จาน งานง่ายๆ ขอบคุณค่ะคุณยาย เอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูติดยังไงหนูจะบอกนะ ฟังดูไม่ยากเท่าไหร่โอ้คุณยายส่งรูปส้มมาด้วย โอ้แต่ว่าส้มยายน่ากินกว่าส้มหลานนะ เฮ้ยผมนึกว่าคุณยายจะเป็นคุณยายแก่ๆนะครับ แต่ปรากฏว่ามีความสัมพันธ์น่ารักนะครับ โอเคโอเค งั้นหนูให้คุณยายชนะละกันส้มยายน่ากิน ว่าแต่ครัวของหลานเนี่ยเป็นยังไงยายอยากเห็นส่งมาหน่อยสิ เดี๋ยวเอาครัวให้ดูนะคะ เอาเป็นตู้เย็นละกันนี่ตู้เย็นของหนูก็แชะแล้วก็ส่งไปซะถามครัวถ่ายตู้เย็นน่ารักไหมล่ะนี่หลานเป็นคนซื้อเครื่องครัวนี่เองเลยเหรอใช่ค่ะพอดีหนูอยากหัดทำอาหารพอดีแต่ว่าหนูยังไม่มีเวลาหัดทำสักทีจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยแหละไม่ว่าหลานจะยุ่งแค่ไหนก็ตามหลานต้องอย่าพลาดมื้อค่ำเชียวนะได้ค่ะได้ค่ะว่าแต่ทุกอย่างเป็นยังไงบ้างหลานได้เริ่มทำหรือยัง ก็ยังไม่ได้เริ่มเลยอะค่ะไม่ต้องรีบมากนะหลานเอ้ยค่อยๆทำไปต่อไปนะครับเริ่มต้นที่จุดนี้ผมต้องการถั่วเขียวผมต้องการหมูบดผมต้องการซอสถั่วเหลืองซึ่งอยู่ตรงนั้นอย่างอื่นมีกระเทียมมีขิงมีเห็ด แล้วก็ข้างล่างยังไม่จำเป็นไปเริ่มเลยผมจะเล่นปั่นๆก็ได้แต่ผมอยากทำดีๆก่อนนะครับเราเล่นตามที่มันควรจะเป็นก่อนอันดับแรกสุดผมหาก่อนนะเรามีน้ำมันเรามีเกลือเรามีซอสถั่วเหลืองโอเคงั้นเริ่มต้นใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย เยอะแค่ไหนอะ แค่ไหนคือพอแล้วก็เติมหมูบดเข้าไปเป็นเท่าอุ้ยมันละเอียดมากเลยนะครับเนี่ยหยิบเป็นกำๆก้อนๆแล้วก็พุทดาวผมเป็นพวกเน้นบริโภคเนื้อนะครับเรื่องหมูเนี่ยขอให้บอกนะครับสู้ตายทอดหมูก่อนเล็กน้อยนะคุณยายนะอ๋อต้องคั่วอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้ดูดีนะเนี่ย อุ้ยเสียงทอดเริ่มมาแล้ว อุ้ยกินมาเลยกินมาเลยกินมาเลยหอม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 เติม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 ซอยซอสจัดไปก่อนเอ้ยน้อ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 ยเดี๋ยวเค็มเอาแล้วเอาแล้วกูคั่วต่อแล้วนะโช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 ะเฮ้ยไฟแรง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 เสียงเหมือนจะระเบิดเลยอะถ้างั้นต่อไป จะโอ้ยเยอะไปเอาก้อนนี้เอาก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนน้อย <laughs> โอ้ยสีเริ่มน่ากินแล้วนะเนี่ย โอเคตามด้วยตามสูตรของคุณยายจัดไปครับเกลือของหนู นี่ไงนี่ไงผงวิเศษนะครับใส่อะไรก็อร่อยนะครับเกลือ โอเคเป็นแบบนี้แล้วก็เทเข้าไป โอ้โหหมูอมน้ำมันไม่พอกินน้ำมันด้วย โอ้โห อ๋อเขี่ยได้แล้วก็วางนี่คุณยายดูนะครับนี่คือหมูผัดถั่วเขียวจัดไปหนึ่งแชะบอกเลยว่าอร่อยชาตินี้ยันชาติหน้าแน่นอนกดส่งใช่ไหมว่าเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วค่ะคุณยาย น่ากินน่าดูเลยรสชาติดีไหม และเราจะรู้ได้ยังไงว่ารสชาติดีไหมอะ ชิ้นไหนดีอะเอาชิ้นนี้ละกันดูแดงๆหน่อยก็ดูดีอยู่นะลองชิมดิ ก็คือหมูสุกใช่ไหมหมูสุกไม่เผ็ดเค็มๆกำลังดีใช่ปะว่าแต่คุณยายคุณตาเป็นไงบ้างหรอเขาก็ยังแข็งแรงดีนะยังคงใช้ได้แหละเหมือนกับทุกวันแต่ตาก็ยังแข็งแรงกว่ายายอะนะแล้วทำไมคุณยายพูดแบบนั้นนะคะคุณยายไม่สบายหรอไม่อะก็เป็นแค่ปัญหาเก่าๆของยายเองล่ะยายแข็งแรงดีไม่ต้องห่วงว่าแต่นี่หลานวางแผนจะกลับมาเทศกาลบ้านเรายังไงอะหลานจะกลับมาอู่ฮั่นเมื่อไหร่ คือหนูไม่อยากกลับไปเพราะว่าคนมันเยอะอะค่ะคือเกมเขาเบสจากเหตุการณ์โควิด -19 นะครับปี 2020 คนกักตัวทำให้กลับบ้านไม่ได้นะครับประมาณนั้น ก็หนูไม่อยากไปที่ที่คนอยู่เยอะอะค่ะโอ้กว่าหลานจะกลับบ้านได้ก็นานเลยนะว่าแต่หลานวางแผนจะมาเมื่อไหร่อะหลานจะตั้งใจว่าจะอยู่นานแค่ไหนหรอแค่คิดว่าคงจะอยู่สัก2วันละมั้งและก็อาจจะสัก3วันที่อู่ฮั่นโอ้ยอยู่แป๊บเดียวเองนะอย่างนี้หลานอาจจะไม่ได้เจอคุณลุงยี่แล้วก็คุณป้าห้วนนี่นะโอเคโอเคเอาเป็นว่าหลานจะได้โทรศัพท์มากละกันตอนกินข้าวนะโอเคงั้นหนูจะกินให้เสร็จก่อนค่ะ ดีเยี่ยมเลยว่าแต่วันนี้ยายชวนคุยเยอะไปหรือเปล่าคือยายคิดถึงหลานมากเลยนะก็เลยชวนคุยไม่หยุดเลยไม่หรอกค่ะเราควรจะคุยกันมากกว่านี้นะโอ้กินไปกินมาหมดจนได้เลือกภาพที่จะปริ้นเหรอเอาภาพนี้แล้วกันผมว่าผมถ่ายสวย อุ้ยอ๋อแปะตรงนี้ สูตรอาหารของเรา วันต่อมา นับวันนี้เกมเล่นเพลินมากเลยนะครับเนี่ย ไหนดูหน่อยซิเข้าสู่วันใหม่แต่ผมขอย้อนไปอ่านก่อนนะครับว่าถึงไหนกันบ้างถัดจากตรงนี้มาเขียนว่าคุณยายพอจะมีเวลาเปิดวิดีโอคอลไหม ยังไม่ได้อะยายมาจ่ายตลาดอะและยายก็เปิดวิดีโอคอลไม่ได้ด้วยสิเพราะว่ายายหูไม่ค่อยดีอะถ้าเกิดถือคุยแบบนี้น่าจะไม่รู้เรื่องที่นั่นคนเยอะเหรอก็นิดหน่อยอะนะคือยายต้องระวังนะเหมือนจะมีข่าวลือว่าจะมีโรคซาร์อยู่ที่อู่ฮั่นน่ะยายต้องระวังด้วยนะแต่เห็นข่าวบอกว่าเป็นแค่ข่าวลือนะแต่เป็นว่ายายจะระวังละกันคุณยายเที่ยงวันนี้คุณยายกินอะไรบ้างหรอเนื้อวัวผัดน่ะแล้วก็เท้าหมูตุ๋นแล้วก็ผักโขมต้มน่ะแล้วหลานล่ะ ก็ยังนึกไม่ออกว่าจะกินอะไรดีอะค่ะคุณยาย แล้วหลานมีอะไรในตู้เย็นบ้างล่ะ ตอนนี้หนูมีเต้าหู้หมูบดและก็พริกทาบาสโก ว้าวน่ากินจังเลยอาหารจีนน่ากินนะครับยายก็บอกมาว่าหลานทำเต้าหู้ทอดสิเมื่อวานยายเพิ่งทำเองนะมันทำยากไหมครับคุณยายสำหรับยายมันไม่ยากนะอ้าวยายตอบแบบนี้เดี๋ยวยายจะส่งสูตรไปให้ทำนะยายคิดว่าหลานไปเตรียมต้นหอมกับกระเทียมก่อนดีกว่านะโอเคแล้วต้องทำยังไงบ้างอะคะหลานก็ต้องสับให้ละเอียดก่อนนะอันดับแรกสุดนะหลานต้องทำการหั่นเต้าหู้เป็นแผ่นขนาดประมาณเท่าเล็บจากนั้นหลานก็ทำการเตรียมในส่วนของพริกแล้วก็ กระเทียมเป็นแบบลูกเต๋าต่อไปทำการอุ่นกระทะให้เรียบร้อยพอร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็นำเต้าหู้ลงไปทอดจนกว่ามันจะขึ้นเป็นสีทองสวยจากนั้นหลานก็ทำการเติมพริกและก็กระเทียมเข้าไปใส่ซอสถั่วเหลืองนิดหน่อยแล้วก็เติมเกลือนิดนึงอย่างสุดท้ายโรยด้วยต้นหอมแล้วก็กินให้อร่อยนะได้เลยค่ะขอบคุณครับคุณยายหนูจะจำไว้นะครับเริ่มต้นที่น้ำมันเต้าหู้แล้วก็หั่นของให้เรียบร้อยผมอยากเล่นปั่นๆแต่ส่วนหนึ่งผมก็รู้สึกว่าแบบจะทำต้องทำให้ดีเดี๋ยวมันต้องกินได้อะอันดับแรกสุดเขียงและมีดจีนนะครับแบบนี้เริ่มต้นจากการหั่นเจ้านี่หั่นในความกว้างประมาณ1นิ้วก็คือ1เล็บใช่ไหม โอเค โอเค ถ้าเราทำเป็นน่ะ เราก็สามารถทำอาหารกินเองได้ ไม่ทำให้คุณยายเป็นห่วง เรียบร้อยละ น่าจะพอละอาศัยจานนับหนึ่ง ต่อไปให้ทำการหั่นพริกและกระเทียมเป็นลูกเต๋า ใช่ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอเค เยี่ยม เป็นกระเทียมซอยๆนะครับ เรา อย่างนี้นะครับ ผมไม่ชอบกินกระเทียมตอนใหญ่นะครับ ผมชอบกินกระเทียมแบบให้มันแบบเป็นซอยๆมากกว่านะครับ มันจะเอาเรื่องกว่า ต่อไปได้เวลา สับต้นหอมจีน ถ้าเป็นต้นหอมต้องสับให้ยับนะครับ เพราะว่าเวลาต้นหอมมาเป็นตอนผมกินไม่ได้อะในช่วงล่างปกติผมจะไม่กินนะครับ ต่อไปเต็มทุกอย่างเรียบร้อย ต่อไปคุณยายทำอะไรต่อนะอันดับแรกสุดอุ่นกระทะให้เรียบร้อย อ๋อถ้าเกิดชี้ตะเกียบจะรู้นะครับผมว่าความร้อนเริ่มสูงขึ้นแล้วอ๋อ นี่มันเฮ้ยมัน detail แบบนี้ก็มาเนี่ย พวกข่าวปลอมที่แชร์กันในกลุ่มไลน์ของผู้สูงอายุอ่ะจำไว้ให้ดีนะ อย่าไปกินของที่ทำมาทดแทนน้ำตาลนะ คุณเหลาเหวยเพื่อนบ้านนะเขาได้บอกว่าห้ามกินของที่ทำมาทดแทนน้ำตาลเด็ดขาดเลยนะ มันทำให้น่ากลัวมากเลยหลานต้องอ่าน article นี้ก่อน เอาเป็นว่าคุณยายอย่าไปอ่านหัวข้อพวกนี้มากเลยดีกว่านะ ไอ้พวกเนี้ยถ้าเกิดยายเผลอจิ้มไปนะมันหลอกดูดข้อมูลเลยนะยาย เฮ้ย detail แบบนี้ก็มีด้วยว่ะ จริงๆไม่ต้องมีก็ได้นะครับที่เกมทำอาหารเนี่ยเอ้ยยายไม่โดนหลอกง่ายๆหรอกนะยายแค่คิดว่าหัวข้อเนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์กับหลานเท่านั้นเอง ถ้าเกิดสารแทนน้ำตาลมันอันตรายจริงอ่ะรัฐบาลแบนไปแล้วก็ถูกของหลานนะ ใช่หลานฉลาดจริงๆเลยก็เป็นหลานยายมากๆเลย นั่นแหละครับมันเป็นเรื่องของข่าวในกลุ่มไลน์ที่ส่งกันมานะครับ ที่แน่กระทะผมโคตรร้อนแล้วครับ ต่อไปลงน้ำมันไปเลย โอเค เมื่อร้อนปุ๊บตามด้วยเต้าหู้ลงไปเลย ต้องค่อยๆผัดกระจายความร้อน กระจายความร้อน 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 จนเป็นสีเหลืองทองอย่างอาราม พริกใส่กินเผ็ดเผ็ดขอเผ็ดเผ็ดกระเทียมใส่ขออร่อยอร่อย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามนั้นตามนั้นตามมารู้สึกเหมือนสีมันเริ่มไหม้วะ ตามด้วยซอยซอสเล็กน้อย รับรองว่าอร่อยแน่นอนบอกเลย ใช่แน่นอนเลยคลุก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 ตามด้วยเกลือนิดหน่อย ใช่ผมรู้มา นี่ ได้ชัวร์น่ากินมาก น่ากินมาก เขี่ยลงไป พริกกระดำ แล้วก็ตามด้วยต้นหอม แม่ ดูดีนะ เอาแล้วนะ คุณยายดูนะ นี่คือความงดงาม ของศาสตร์การทำอาหารเห็นตะเกียบได้รู้ว่าเราทำจริง ส่ง งดงาม ดูดิ ขอสักแชะหนึ่งคุณยาย เพราะว่าหนูภูมิใจในมันจริงๆค่ะ เห็นพริกไหม เขาบอกว่าพริกยิ่งคั่วนานยิ่งหอมนะ ผมตั้งใจจะให้พริกมันดำๆนะครับ มันจะได้มีความหอมนะครับ นี่หลานนะสับวัตถุดิบมาเล็กไปหน่อยนะก็หนูชอบกินละเอียดละเอียดอะคุณยาย หนูไม่ชอบมาเป็นก้อนนะมันกินลำบากอะรสชาติดีไหม ก็ งั้นเริ่มต้นที่ นี่ ว้าว นี่ไม่มีพริกสักเม็ดเลย เอาพริกเอาขอก้อนพริกหน่อย ขอที่มีพริกด้วยอะตอนนี้กำลังดีครับ เต้าหู้ผสมพริก 2 เม็ดนะครับ เอาละนะ ฉันขอเริ่มต้นชิมจากชิ้นที่ สีเข้มที่สุด ไม่เผ็ด เค็มไปนิด แล้วก็เป็นเต้าหู้ที่มีพริก ผมยังไม่ค่อยเข้าใจคำอธิบายนะครับ คือมันก็ต่างจากที่หนูคิดนิดหน่อยอะคุณยาย คือรสชาติเค็มไปนิดน่ะ ถ้าเกิดมันไม่อร่อยจริงๆ หลานต้องหัดทำอาหารให้เก่งกว่านี้นะ ช่วงนี้มันคงจะไม่มีร้านอาหารเปิดเร็วๆเนี้ยแหละ แน่นอนว่าหนูต้องรอดให้ได้อะคุณยาย หลานน่าจะกินข้าวให้ไวกว่านี้หน่อยนะ นี่บ่ายโมงแล้ว กินข้าวตรงเวลามันสำคัญมากเลยนะ ไม่งั้นน่ะ หลานจะเป็นเหมือนกับคุณป้านะ มีปัญหาเรื่องกระเพาะตลอดเวลาเลย ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ ได้เลยค่ะคุณยาย หนูเข้าใจหนูรับทราบค่ะ เอาเป็นว่ายายจะมาเตือนหลานให้กินข้าวทุกวันเลยนะอุ้ยน่ารักจังเลยความสัมพันธ์แบบนี้ ได้เลยค่ะ แล้วงานหลานเป็นยังไงบ้าง ก็ดีค่ะดี หนูก็ programming สนุกดีอะค่ะ หนูชอบที่จะสร้างประสบการณ์ใหม่ๆอะค่ะ คือยายก็ไม่ค่อยเข้าใจอาชีพ programming ของหลานนะแต่เกิดหลานชอบหลานพอใจก็คงจะดีแล้วนะ เชื่ออันนี้ไม่น่าใช่สังคมเอเชียนะ ยายไม่สนหรอกนะว่าหลานจะทำเงินอาชีพได้เท่าไหร่ขอแค่หลานพอใจก็พอ ปกติแค่เป็นหมอไม่ได้นี่ก็โดนตีหัวนะ <laughs> ตามนั้นอะไรก็ตามแต่เอาภาพเลยเอาภาพนี้แล้วกัน ทำไมคุณยายดูดีไปหรือเปล่าคุณยายไม่ toxic ใส่ผมสักหน่อยเลยเหรอรู้สึกผิดเลยอะ ตรงนี้แล้วกัน และนี่คือจบ demo โอ้โหเกมดีมากนะเกมดีมากเกมดีมาก เฮ้ย เล่นแล้วก็อุ่นหัวใจนะครับที่แรกคิดว่าเป็นเกมทำอาหารเฉยๆแต่พอเล่นจริงปรากฏว่าสิ่งที่สำคัญของการทำอาหารคือบทสนทนาระหว่างยายหลานนะครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นเคมีที่เข้ากันที่ลงตัวมีความห่วง มีการที่แบบไม่ได้สร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาแต่อ้างอิงจากโลกใบเดิมที่มีสภาวะ pandemic หรือว่าโรคระบาดนะครับหลานก็เป็นห่วงยายยายก็เป็นห่วงหลานนะครับแม้แต่ยายที่ไม่เข้าใจว่าหลานทำอะไรอยู่แต่แค่มีความสุขยายก็ happy หลานที่เป็นห่วงกับสุขภาพของยายที่ยายก็พยายามปรับตัวให้ชีวิตร่างกายแข็งแรงมากขึ้น การทำอาหารที่ก็โอเคดี มีสูตรไกด์แค่ว่าทำแบบนี้นะ แต่ทำผิดก็ไม่ได้ว่าทำถูกก็ถือว่าดี มันแค่เป็นการงัดเอาประสบการณ์การทำอาหารที่เราเคยมีมา ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนเห็นการทำอาหารเป็นอาจจะงุนงิดกับผม แต่เชื่อเหอะครับว่านี่มันก็ดีกว่าที่ผมทำไข่ดาวไม่ไหม้มาโขแล้วครับ และนี่คือNainai's Recipe หรือสูตรอาหารแสนอร่อยของคุณยายนะครับ เป็นเกมที่เล่นจบแล้วอุ่นหัวใจนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเกมสั้นๆเกมนี้ครับจะช่วยเติมเต็มนะครับ ช่วงหลังเล่นแต่เกมผีเล่นแต่เกมน่ากลัว ขอพักหาเกมที่มันช่วยฮิวใจเราบ้างนะครับ และเกมนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยครับ ใครอยากเล่นจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ลงไปเล่นกันได้ เกิดอยากทำอาหารแปลกๆ อยากใส่ขิงอยากใส่ข่าอยากใส่ตะไคร้ เชิญเลยครับตามสบายใครดูจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับมีอะไรอยากบอกอยากคุยคอมเมนต์ด้านล่างครับจะลงไปอ่านและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปใครอยากแนะนำเกมครับเชิญที่กลุ่มดินแดนของป๋าน็อตนะครับผมจะเข้าไปอ่านนะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม